อรุณสวัสดิ์เต้าเต๋อจิง เผยแพร่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายในสงบสุข ชีวิตจึงเปี่ยมด้วยพลัง รักษาความเป็นกลาง จึงนำการขัดเกลาจิตและบำรุงกายสู่ความสมดุล เนื้อหา ดังนั้น วิถีของอริยบุคคลคือ ทำให้จิตผู้คนบริสุทธิ์ บำรุงเลี้ยงผู้คนให้อิ่มหนำ วิถีของอริยบุคคล คือการเปรียบเทียบกายเป็นประเทศ จิตเทพเป็นเจ้าเมือง เลือดเป็นขุนนาง และลมปราณเป็นประชาชน เมื่อเจ้าเมืองรักใคร่ประชาชน บ้านเมืองจึงสงบสุข เมื่อจิตเทพมั่นคง เลือดลมจึงไหลเวียนดี หากกลับตาลปัตร เมื่อประชาชนวุ่นวาย บ้านเมืองจะล่มสลาย เมื่อเลือดลมอุดตัน ร่างกายจะเฉาตาย ดังนั้น รากฐานของวิถีของอริยบุคคล คือการช่วยเหลือให้ประชาชนปรองดองกลมเกลียว นี่คือวิถีพื้นฐานในการปกครองประเทศ อีกทั้งยังเป็นวิธีพื้นฐานในการบำรุงสุขภาพอีกด้วย ขัดเกลา ทำให้จิตผู้คนบริสุทธิ์ บำรุงเลี้ยงผู้คนให้อิ่มหนำ คือสองประโยคที่พึ่งพากันนำสู่ความสมดุล จิตจึงไม่ว้าวุ่นเมื่อเจอความโลภ ไม่กระสับกระส่ายเพราะอารมณ์ หากจิตว่างเปล่าสงบนิ่ง จึงบริสุทธิ์ผุดผ่อง หากจิตเปี่ยมด้วยเต้าและเต๋อ ร่างกายจึงอิ่มหนำสมบูรณ์ ชีวิตจึงไม่ต้องไขว่คว้าเพราะความโลภอีกต่อไป นี่คือความหมายของ ขัดเกลาทำให้จิตผู้คนบริสุทธิ์ บำรุงเลี้ยงผู้คนให้อิ่มหนำ ขัดเกลาทำให้จิตผู้คนบริสุทธิ์ หมายถึงจิตที่ปิติและเปล่งประกายอย่างสว่างไสว ไม่เห็นแก่ตัว มีความคึกคักกระตือรือร้นและเคารพยำเกรง จิตที่เป็นเจ้าเมืองจึงแจ่มใสเบาสบาย จึงปกครองบ้านเมืองด้วยสติปัญญาอันปราดเปรื่อง ทำให้ประชาชนที่เป็นร่างกายร่มเย็นเป็นสุข ก่อนอื่น การบำรุงสุขภาพต้องเริ่มที่จิตเสียก่อน การขัดเกลาทำให้จิตผู้คนบริสุทธิ์ ต้องเริ่มจากจิตที่ไม่แบ่งแยก อวัยวะต่างๆจะไม่แย่งชิง เลือดลมที่ไหลผ่านร่างกายจึงปรองดองสมานฉันท์ หากจิตไม่สนใจสิ่งหายาก อวัยวะในกายจะไม่รู้จักอะไรคือสิ่งหายาก จึงหวนกลับมาทำหน้าที่ของตนอย่างสุดความสามารถ จิตที่ไม่พลุ่งพล่านด้วยกิเลส อวัยวะภายในจะไม่เดือดพล่านลุกลี้ลุกลน และทำงานอย่างสเปะสปะ ดังนั้นการที่สังคมปรองดองและสุขภาพแข็งแรง ล้วนต้องอาศัยจิตที่สงบบริสุทธิ์ จิตที่ผ่านการชำระล้างแล้ว จะว่างเปล่าสงบนิ่ง นี่คือรากฐานของจิตที่ใสสะอาด อะไรคือการบำรุงเลี้ยงผู้คนให้อิ่มหนำ ไตคืออวัยวะสำคัญที่สุด ยังเป็นพื้นฐานของชีวิต และต้นทานแห่งปัญญา เมื่อเราพูดว่ามีชีวิตชีวา หากพูดตามหลักของสรีรวิทยา จะหมายถึงจิตและไตปรองดอง น้ำกับไฟผสมผสานเป็นหนึ่งเดียว จึงเกิดความสมดุล ดังนั้น การฝึกฝนมิเพียงสนใจแต่การขัดเกลาจิต แต่ละเลยการบำรุงกาย พูดอีกนัยหนึ่ง คือใส่ใจแต่ด้านทฤษฎีมากกว่าร่างกาย สุดท้ายเราจะรวบรวมสมาธิได้อย่างไร ไตอยู่ในช่องท้อง หากเลือดลมของไตหมุนเวียนดี และควบคุมได้ จิตจะไม่โลภ ไม่หวาดกลัว ไร้ตัณหาราคะ ดังนั้นประโยค บำรุงเลี้ยงผู้คนให้อิ่มหนำ หมายถึงการปฏิบัติสอดคล้องกฎเกณฑ์ของร่างกาย สุขภาพจึงแข็งแรง จึงเต็มอิ่ม คนเราจึงไม่เป็นทุกข์ ไม่หวาดระแวง มีแต่ความคึกคัก มีชีวิตชีวา สภาวะแบบนี้เมื่อเปรียบเปรยถึงร่างกาย หมายความว่า สุขภาพแข็งแรงกระปรี้กระเปร่า เมื่อเปรียบเปรยถึงบ้านเมือง บ้านเมืองก็จะรุ่งเรืองสงบสุข ดังนั้น การขัดเกลาทำให้จิตผู้คนบริสุทธิ์ และบำรุงเลี้ยงผู้คนให้อิ่มหนำ คือวิถีที่คล้อยตามสัญชาตญาณของสิ่งสิ่งนั้น อย่างเช่น มวลชีวิตที่มีธาตุหยางเป็นหลัก ก็ต้องปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เติบโตและพัฒนาได้แข็งแกร่ง สว่างไสวไม่หยุดยั้ง หากมวลชีวิตที่มีธาตุหยินเป็นหลัก ก็ต้องเกื้อกูลให้เป็นหยินที่เปี่ยมด้วยเต๋อ ตกผลึกตนเองอยู่ที่ก้นบึ้ง เต้าสถิตอยู่ในสัญชาตญาณของแต่ละชีวิต ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปก้าวก่าย ปล่อยให้พวกเขาเติบโตอย่างอิสระ นี่จึงเรียกว่า เต้าสอดคล้องธรรมชาติ ขอเพียงไม่ปิดบัง หรือหลอกลวงตัวเอง ทุกชีวิตล้วนมีธาตุหยินและหยางอยู่ในตัวที่ส่งเสริมซึ่งกันและกัน นี่คือชีวิตที่สมบูรณ์แบบตามความประสงค์ของฟ้า เป็นพลังของความบริสุทธิ์ไร้เดียงสา ที่ไหลเวียนถึงที่หมายได้รวดเร็วที่สุด การฝึกฝนที่จริงคือวิถีหวนคืนสู่ความบริสุทธิ์ไร้เดียงสา การขัดเกลาทำให้จิตผู้คนบริสุทธิ์ และบำรุงเลี้ยงผู้คนให้อิ่มหนำ มีความสำคัญเท่ากัน เพราะทั้งสองคือร่างเดียวกัน ดังนั้นจำต้องฝึกฝนไปพร้อมกัน จึงรักษาความเป็นกลางได้ การฝึกฝน ขัดเกลาทำให้จิตผู้คนบริสุทธิ์ ก่อนอื่นจะต้องเข้าใจประโยค ชื่อที่เรียกขานได้ มิใช่ชื่อนิรันดร์เสียก่อน หมายความว่าในขณะที่ฝึกฝนร่วมกับผู้คนในสังคม เราจะต้องมองชื่อให้ทะลุปรุโปร่ง จึงรักษาความบริสุทธิ์ไร้เดียงสาได้ เพราะฉะนั้นในการขัดเกลาทำให้จิตผู้คนบริสุทธิ์ เราจะต้องชำระล้างตนเองอยู่เสมอ เทพจะชื่นชมบ้านที่สะอาดสะอ้าน เมื่อจิตบริสุทธิ์ผุดผ่อง เทพจึงประจักษ์ ประโยคบำรุงเลี้ยงผู้คนให้อิ่มหนำ มิเพียงหมายถึงการตอบสนองความต้องการของร่างกาย เช่น การกินอิ่ม นอนหลับ อยู่สบาย เป็นต้น แต่ยังหมายถึงการตระหนักรู้ การเห็นชัด และการปฏิบัติตนถูกต้องตามทำนองคลองธรรมอีกด้วย มีเพียงจิตภายในที่เปี่ยมล้นด้วยพลังเท่านั้น ภายนอกจึงเต็มไปด้วยความอ่อนโยนและสง่างาม นี่คือการมีพลังเต้าและเต๋อที่เปี่ยมล้นจิตและกายจึงเต็มเปี่ยม ความสมดุลของการขัดเกลาจิตและบำรุงกาย สามารถกระตุ้นศักยภาพของการสร้างสรรค์ มีประสิทธิภาพล้ำเลิศ มีเพียงรักษาความเป็นกลางเท่านั้น จึงสามารถนำการขัดเกลาจิตและบำรุงกาย สู่ความสมดุล อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด